สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย มาดูกระทรวงอุตสาหกรรมลั่นตั้งเป้าลดอ้อยเผาต่ำ 10% ชาวไร่อ้อยโอดต้นทุนพุ่งแต่ราคาน้ำตาลในตลาดโลกตกลงไปนั่นเองครับวันนี้มาดูว่ากระทรวงอุตสาหกรรมนั้นเตรียมของงบชดเชยชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดงดเผาเหมือนเดิมที่69บาทต่อตันอ้อยลั่นเป้าลดเหลือ 10% ให้ได้ขณะที่ชาวไร่โอดครวญต้นทุนพุ่งสูงขึ้นต้องเพิ่มค่าแรงให้คนตัดแถมค่าจ้างรถตัดอีกด้วยแต่ไม่ทำก็ไม่ได้นโยบายรัฐเด็ดขาดถ้าใครเผาไม่รับเข้าหีบแถมรอคิวยาว7วันชี้แนวโน้มผลผลิตปี 2568/69 นั้นน่าจะสูงถึง97ล้านตัน ฝนดีเกษตรกรหันมาปลูกเพิ่มแม้ราคาน้ำตาลตลาดโลกนั้นจะดิ่งต่ำสุดในรอบ17ปีก็ตามนายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมออกมาเปิดเผยว่าสำหรับฤดูอ้อยปี 2568/69 นั้นกระทรวงอุตสาหกรรมตั้งเป้าให้มีการเผาอ้อยเพื่อส่งเสริม ให้เข้าหีบในช่วงเปิดหีบอ้อยคือเดือนธันวาคม 2568 นั้นต้องต่ำกว่า 14% ซึ่งต้องต่ำกว่าปีที่ผ่านมาด้วยและทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะตั้งเป้าให้มีอัตราที่ลดลงเรื่อยๆทุกปีแม้ว่าจะต้องใช้เวลาที่จะให้เป็นอ้อยสดทั้ง 100% หรืออ้อยเผาเป็นศูนย์ลงเลยก็คงจะยากแต่นโยบายในเรื่องนี้ยังคงจำเป็นต้องทำแม้ว่าการเผาอ้อยจะไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ก็ตามแต่ทั้งโรงงานน้ำตาลและชาวไร่อ้อยก็ยินดีที่จะปฏิบัติตามนโยบายของภาครัฐเพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศให้ได้มากที่สุดสำหรับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยในขณะนี้ยังคงเป็นที่ยอมรับในตลาดโลกและยังคงเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำตาลอันดับ2ของโลกดังนั้นนโยบายภาครัฐกำหนดจะต้องทำให้อุตสาหกรรมน้ำตาลของไทยเติบโตขึ้นไปโดยการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลให้เติบโตอย่างมีคุณภาพใช้ศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มที่ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายและการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไปพร้อมๆกับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนั่นเองครับ ทั้งนี้อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลก็ยังเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคเกษตรให้มีความสามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้นายใบน้อยสุวรรณชาตรีเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสน.ออกมากล่าวว่าในฤดูปี 2000 ที่จะถึงนี้ 2068/69 นี้สน.หารือกับโรงงานน้ำตาลและชาวไร่อ้อยถึงแนวโน้มในการเผาอ้อยให้ได้ตามสัดส่วนที่ต่ำลงซึ่งปี 2567/68 นั้นอ้อยเผาอยู่ที่ 14.86% เท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่ยังยืนยันว่าสามารถทำได้แต่ภาครัฐต้องช่วยเหลือในส่วนของเงินชดเชย เช่นเดียวกับปีที่แล้วหรือมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ดังนั้นคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.จะมีการประชุมหารือและคาดว่าจะของงบประมาณเพื่อชดเชยชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดในงบประมาณเท่ากับปีที่แล้วก็คือประมาณ 7,000 ล้านบาทแต่ยืนยันว่าจะต้องมีเงินชดเชยในอัตราที่69 บาทต่อตันอ้อยโดยเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 68 ที่ผ่านมาเป็นวันแรกที่เกษตรกรได้รับเงินก็คือ 77,044 รายเป็นปริมาณอ้อยสดคุณภาพดี 55 ล้านตันรวมเป็นเงิน 3,800 ล้านบาทหรือคิดเป็น 60.94% ของเกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินและล่าสุดก็คือ 28 สิงหาคม 2568 จ่ายไปแล้วกว่า 124,018 รายหรือประมาณ 96% เกือบจะเต็มร้อยยืนยันว่าปีนี้ชาวไร่อ้อยจะได้เงินชดเชยจากการตัดอ้อยสดอีกอย่างแน่นอนแต่อาจมีมิติที่เพิ่มเข้ามาว่านอกจากต้องตัดเป็นอ้อยสด 100% แล้วการขายใบอ้อยให้โรงงานน้ำตาลเพื่อผลิตไฟฟ้าแล้วส่งเงินเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายและแบ่งเงินจากการขายใบอ้อยมาช่วยเกษตรกรสนับสนุนเครื่องจักรตัดอ้อยเพื่อให้การเผาอ้อยต้องลดลงให้เหลือ 10% หรือลดลงไปอีกน้อยกว่านี้นั่นเองครับในส่วนของการออก ส่งออกน้ำตาลทรายดิบไปสหรัฐในแต่ละปีนั้นกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกามีการกำหนดโควต้าให้แต่ละประเทศในปริมาณที่ไม่เท่ากันซึ่งปีนี้สหรัฐมีโควต้านำเข้าทั้งหมด 1.1 ล้านตันโดยไทยได้ทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากับทางสหรัฐไปแล้วกว่า 15,061 ตันราคานิวยอร์กเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาส่วนไทยจะได้โอกาสจากการที่ทรัมป์ขึ้นภาษีน้ำตาลกับทางบราซิลหรือไม่นั้นคาดว่าจะไม่มีผลกับไทยเพราะสหรัฐได้จัดสรรโควต้าให้กับแต่ละประเทศไว้แล้วไทยจะส่งออกน้ำตาลทรายดิบเพิ่มได้หรือจะได้โอกาสก็ต่อเมื่อสหรัฐเพิ่มโควต้าให้เท่านั้นส่วนโรงงานน้ำตาลเขาก็หาตลาดอื่นเพื่อขายได้อยู่แล้วทั้งยุโรปเอเชียจีนเป็นต้นนั่นเองครับ นางสาวพเยาว์เทพวงศ์เกษตรกรชาวไร่อ้อย สมาคมส่งเสริมอาชีพการเกษตรสุพรรณบุรีกล่าวว่าไร่อ้อยที่รับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ได้ปรับมาใช้วิธีการตัดสดแบบ 100% ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากมากทางไร่จำเป็นต้องใช้วิธีเพิ่มค่าแรงตันละ100บาทให้กับคนตัดอ้อยซึ่งก็ใช้มาประมาณ 20-30 คนต่อวันและการใช้การจ้างรถเช่าตัดอ้อยกับทางโรงงานน้ำตาลที่เป็นคู่สัญญาซึ่งก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมากอย่างไรก็ตามชาวไร่เชื่อว่าปีนี้อ้อยสดอาจได้ถึง 100% หรือมีสัดส่วนอ้อยเผาที่น้อยมากเพราะมาตรการรัฐจูงใจบวกกับการันตีอ้อยสดมีคุณภาพทำให้โรงงานให้ราคาดีนั่นเองครับรัฐบังคับให้เราต้องเป็นอ้อยสดเท่านั้นซึ่งไม่ทำไม่ได้เพราะโรงงานน้ำตาลจะไม่รับอ้อยเผาในกรณีที่บางรายมีอ้อยเผาจะต้องจอดรถรอเป็นเวลา7วันเพื่อต่อคิวจนกว่าโรงงานน้ำตาลจะรับอ้อยสดเข้าหีบจนหมดยอมรับว่ามันลำบากกับชาวไร่อ้อยมากแต่เราก็ต้องทำบางรายถูกลอบเผาจากไร่ข้างๆบางรายอ้อยขึ้นราก็ถูกตัดราคาเรื่องพวกนี้เราอยากให้รัฐเข้าใจชาวไร่ให้มากๆด้วยนั่นเองครับทางด้านนายนราธิปอนันตสุขหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและหัวหน้าสำนักงานสมาคมชาวไร่อ้อยเขต7กล่าวว่าปริมาณอ้อยในฤดูกาลปี 2568/69 คาดว่าจะอยู่ประมาณ97ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเพราะปริมาณฝนที่ค่อนข้างมากและผลมาจากราคาพืชเกษตรชนิดอื่นอย่างมันสำปะหลังข้าวที่ตกต่ำบวกกับกลไกการช่วยเหลืออ้อยที่ดีกว่าและจากราคาอ้อยที่จูงใจตั้งแต่ปีที่แล้วแม้ว่าปัจจุบันราคาน้ำตาลตลาดโลกจะตกลงมาอยู่แค่ 16-17 เซนต์ต่อปอนด์ต่ำสุดในรอบ 17 ปีทำให้เกษตรกรหันมาปลูกอ้อยเพิ่มขึ้นอีกด้วยนั่นเองก็ทำให้ราคาก็จะต่ำลงไปด้วยนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ฝากกดติดตามให้ทางช่องไว้ด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับ